မိူဝ်ႈၼႆႉမႃးပတ်ႉၶဝ်ႈ မႃးၵွင်ၶဝ်ႈ။ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามပၼ် ၶျွင်ႈၼွင်ႉၼူၼ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ႁွၼ်ႉ ႁွၼ်ႉ။ ၼႃႈၵေႃႈတိမ်ႇႁၼ်ၼႃႇ ၵူဝ်လမ်ၼႃႇ လမ်ၵေႃႈၵူမ်ႈလမ်ဢႃႈ ၼႃႈၵေႃႈတိမ်ႇႁၼ်ၼႃႇ။ တီႈၼမ်ႉၵိူဝ်ၵေႃႈလႆႈ ၼႆႉၼၼ်ႉ ဘႃႉ ၼမ်ႉၵိူဝ် ႁႃႉ ၼွင်ႉသၢမ်ၾွင်ႇ
ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵေႃႈၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ
ၼမ်ႉၵိူဝ်
ၶွင်ၶဝ်ပဵၼ်သူၼ်ၶဵဝ်ၼႃႇ။ သူၼ်ၶဵဝ် มันเป็นเรื่องเขาอะ สวนเขียวน่ะ มีทั้งคนป้าคนหลานเขาก็ใส่ตั้งเลยนี่
ၽီမိုဝ်းၼၢင်းၽွင်းၵဵဝ်ႇၵွင်ႈ <laughs> မူၼ်းဢူင်။ ยังก็เราคำคือเท่าไหร่ บ่เฮียงแล้วนะ สำฟองได้
เขาเมื่อวานเนี่ย
ႁဝ်းယူႇၼႆႉၵေႃႈ ပၼ်ၵေႃႈ ပၼ်ၵွင်ၶဝ်ႈၼႃႇ မၼ်းတေလူမ်ႈၼႃႇ တေႃႇၵၼ် မႃး မႃး ဢလူဝ်းလူဝ်း ဢလူဝ်းလူဝ်း ဢလူဝ်း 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 မႃးတႄႉ။
อะโล เอ้าลงมาที่ไหนกันได้ฟิวเฟืองเนี่ย อะโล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  หันมันหมูน่ะ อะโลเตียวลาไม่แอวหน้าตัวจะมา เอาเนี่ย อะโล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 มาอย่างมาอย่างโอ้ยเตียวลาไม่แอวหน้าตัวจะ พายุเข้าพายุเข้า สาวเอ้ยหนองนางไม่สาวดีไหน ทำให้เพชรตามให้ก่อน
น้องเงิน
สาวน้องเงินกองเขาว่าไหน ส่งพายุมฉลายว่ะ พายุมฉลายว่ะ
หานั่งก้อย